สวัสดีค่ะ พี่พามาแล้วค่ะ วันนี้พี่พามีนวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ นั่นก็คือด้านหลังของพี่พานี่เอง คือโดรนการเกษตรของคูโบต้า ดี เจ ไอ AGRAS ที สี่สิบ นะคะ วันนี้เรามาชมกันเลย จะรีวิวให้ชมกันทุกจุดว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง ตามไปเลยค่ะ โดรนคูโบต้า ดี เจ ไอ AGRAS ที สี่สิบ นะคะ เขามีสโลแกนของเขาว่าเข้าถึงจุดได้งานไว ถูกใจชาวสวนมือโปร เราไปดูกันไหมคะว่าเขาได้สโลแกนนี้มาได้ยังไง เดี๋ยวพี่พาจะไปดูทุกๆจุดเลยค่ะ จุดแรกของเขาก็คือเขาทำงานได้ไวได้งานคุณภาพ ด้วยระบบปั๊มแบบแม่เหล็กนะคะ ช่วยเพิ่มแรงดันในการฉีดพ่นทำให้ฉีดพ่นได้สูงสุดถึง สิบสอง ลิตรต่อหนึ่งนาที และตามมาด้วยระบบหัวฉีดแบบเจ็ตนะคะ หัวฉีดทำงาน สอง หัว ปรับความละเอียดของละอองพ่นได้ถึง ห้า ระดับ ช่วยให้ฉีดพ่นได้ทั่วถึง สามารถใช้งานได้กับพืชทุกชนิดเลย และก็งานไวบินได้ต่อเนื่อง รัศมีพ่นกว้างสูงสุด สิบเอ็ด เมตร พร้อมถังบรรจุสารขนาด สี่สิบ ลิตร ที่มีไส้กรองช่วยลดสิ่งเจือปน ป้องกันหัวฉีดอุดตัน พร้อมระบบวัดปริมาณน้ำได้แม่นยำระดับมิลลิเมตรกันเลย ช่วยให้ทำงานได้ทั่วถึงและต่อเนื่อง เรามาดูระบบกล้องของ ที สี่สิบ นะคะ กล้องของเขามีความละเอียดสูงนะคะ กล้องหน้าสามารถปรับขึ้นลงได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ความคมชัดระบบ Ultra เอช ดี นะคะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี สี่ ดวงนะคะ สามารถจับภาพได้คมชัดแม้เวลาแสงน้อย อย่างเช่นเราทำงานตอนใกล้ค่ำหรือว่าตอนรุ่งเช้านั่นเองนะคะ และเขายังมีเรดาร์นะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สามารถปกป้องได้ทั้งแนวดิ่งและก็แนวราบนะคะ และเขายังสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ในระยะ ห้าสิบ เมตรนั่นเองรีโมทคอนโทรลมีหน้าจอขนาดใหญ่คมชัด เพิ่มแสงสว่าง สามารถทำงานในที่กลางแจ้ง มองภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และมีระบบคำนวณระยะทางไปกลับที่ใกล้ที่สุดในขณะที่ปริมาณสารใกล้จะหมด ซึ่งสามารถช่วยในการวางแผนการทำงานได้ดียิ่งขึ้น แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคุณภาพสูงนะคะ มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยตัวเองนะคะ คายความร้อนด้วยตัวเอง เราสามารถชาร์จได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพักนะคะ แล้วก็สามารถ ตรวจสอบระดับของแบตเตอรี่ได้นะคะ เพื่อป้องกันปัญหาการแบตเตอรี่หมดระหว่างการบินนั่นเอง และถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ เขาจะคายประจุเพื่อรักษาคุณภาพของตัวแบตเตอรี่ไว้นั่นเองค่ะ มาพร้อมแท่นชาร์จระบบชาร์จเร็วนะคะกำลังไฟตัวนี้สูงสุด เก้าพัน วัตต์นะคะ สามารถชาร์จเพียง เก้าถึงสิบสอง นาทีนะคะ เรียกว่าได้เร็วรวดเร็วมากนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมเครื่องระบายความร้อนขณะที่เราชาร์จนะคะ เพื่อจะช่วยถนอมตัวแบตเตอรี่ของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตที่พี่พานำเสนอ โดนกันบ้างหรือยัง ถ้าโดนแล้วทักเข้ามาหาเราค่ะ มาดูโปรโมชั่นโดรนของเรานะคะ รอบนี้เรามีนะคะดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกกลุ่มอาชีพค่ะ และก็ยังมีผ่อนสูงสุด สอง ปี ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และบริการอื่นๆอีกมากมายจากคูโบต้าปิติสกลนคร สนใจทักเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด สอง ห้า หก ค่ะ และเบอร์ของพี่พาโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอของคูโบต้าปิติของเราทุกๆคลิปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook TikTok หรือไม่ก็เป็น ไลน์ นะคะ วันนี้พี่พาก็หมดเวลาแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย